และตลอดทั้งเดือนค่ะ เอ็น บี ที ก็จะมีการแจกหนังสือให้กับคุณผู้ชมนะคะที่ร่วมตอบคำถามกับในรายการของเราด้วยค่ะวันนี้ค่ะเราก็จะแจกหนังสือเล่มนี้กันนะคะชื่อว่าหนังสือรวยเรียบง่ายค่ะโดยโดยสำนักพิมพ์ Postbook นะคะหนังสือเล่มนี้ค่ะก็จะบอกถึงวิธีนะคะแล้วก็วิถีสุดเรียบง่ายที่แสนธรรมดาค่ะ
ครับ
ซึ่งหุ้นก็จะพาคุณไปสู่ความรวยของแท้นะคะด้วยคู่มือสร้างกำไรแล้วก็รักษาความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
ครับต้องบอกว่าหุ้นหลายๆคนอยากเล่นหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะเล่นหุ้นเนี่ยโอกาสรวยน่าจะเยอะแต่ว่าบางคนเนี่ยเหมือนเป็นแมลงเม่า
ค่ะ อืม ค่ะ
คือเข้าไปแล้วเนี่ยบางทีตายในกองไฟเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเล่นหุ้นยังไงให้มีความน่าจะเป็นที่เราจะได้กำไรลงทุนแบบไหนไม่เป็นแมลงเม่าไม่ใช่ว่าลงทุนไปแล้วโหเดี๋ยวเพราะหุ้นสูงติดดอยติดดอยคือติดราคาที่สูงจะขายต่อมาเนี่ยก็ขาดทุนทำกำไรไม่ได้ติดดอยอยู่อย่างนั้นนะครับบางทียากเหมือนกันในการที่จะลงทุนในตลาดหุ้นเหมือนเขาก็บอกว่าอย่างเช่นว่ามีนกสิบตัวอยู่ในป่าหรือจะสู้เรามีแค่เราเพียงตัวเดียวหรือว่ามีคนเดียวอยู่ในป่าต้องเลิกดูเหมือนกับว่าการถือหุ้น้บางทีหลายคนถือหุ้นจับหลายๆตัวเนี่ยนะครับ
ค่ะ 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 โอ
ไม่ได้กำไรหรอกฮะบางทีเมื่อจะพังวงตัวนู้นบ้างตัวนี้บ้างแต่ถ้าเกิดว่าถือตัวโดดๆตัวเด่นๆตัวเดียวเนี่ยนะครับก็บางทีอาจจะได้กำไรมากกว่าเอาลองดูเล่มนี้นะครับบอกกล่าวอย่างดีทีเดียวครับรวยเรียบง่ายสำหรับมือที่จะลงทุนตลาดหุ้นนักลงทุนหน้าใหม่น่าจะอ่านนะครับหรือว่าใครที่เริ่มลงทุนไปแล้วติดดอยไปแล้วไม่อยากจะกลายเป็นแมลงเม่าลองศึกษาเล่มนี้ดูนะครับว่าตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
มากน้อยแค่ไหนในเรื่องของความพร้อมในการลงทุนของคุณตอบคำถามง่ายๆเลยครับก่อนจะเป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้คำถามในวันนี้นะครับถามไม่ได้ยากเลยถามว่าไทยนั้นเตรียมลงนามความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวกับประเทศใดครับเพื่อแก้ปัญหาทัวร์ศูนย์เหรียญคำตอบมีให้เลือกด้วยสองช้อยด้วยกันคุณสีฟ้าวันนี้มีสองช้อยด้วยช้อยแรกคือ A คือ
โอ้โหค่ะ ค่ะ ประเทศจีนนะคะช้อยที่สองค่ะคือฟินแลนด์ค่ะคุณผู้ชมที่ทราบคำตอบแล้วนะคะตอบตอบคำถามมาได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะศูนย์
ครับ
แปด หก หนึ่ง สอง หก สี่ สอง หนึ่ง สองนะคะศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง หก สี่ สอง หนึ่ง สอง สามสายแรกที่ตอบถูกรับหนังสือรวยเรียบง่ายไปเลยค่ะ
มาถึงช่วงท้ายแล้วเฉลยคำตอบคำถามกันซะหน่อยนะครับที่ถามคุณผู้ชมไปว่าไทยเตรียมลงนามความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวกับประเทศใดนะครับเพื่อแก้ปัญหาทัวร์ศูนย์เหรียญคำตอบง่ายเลยฮะคือจีนนั่นเองครับ
ค่ะ อืมค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ตอบคำถามได้ถูกต้องสามท่านแรกนะคะคือคุณอาคมเรืองประยูนค่ะท่านที่สองคือคุณนฤมลงามบุญอนันต์นะคะและท่านสุดท้ายค่ะคุณจินดาเบญจพรากรค่ะทั้งสามท่านก็รับหนังสือรวยเรียบง่ายจากสำนักพิมพ์โพสต์บุ๊กไปเลยค่ะ
และทั้งหมดคือห้องข่าว เอ็น บี ที ในค่ำคืนนี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคุณสีฟ้าจันทองวัฒนาผมวีรศักดิ์ขอบเขตพร้อมทีมงานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ